ทางด้าน อะคาเดมี่สวาทแคทค่ะได้มีการประชุมวางแผนในการพัฒนาศักยภาพของนักเตะในระดับเยาวชนค่ะ การเตรียมทีมในระดับเยาวชนของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี หลังจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสามารถทำผลงานในการแข่งขันรายการต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมและมีผู้เล่นจากทีมระดับเยาวชนก้าวขึ้นไปร่วมทำการฝึกซ้อมเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และทีมสุรนารีแบล็คแคท เอฟ ซี มาแล้วหลายราย โดยมีผู้เล่นหลายคนที่ก้าวขึ้นไปก็ได้มีชื่อในส่วนหนึ่งของทีมฟุตบอลอาชีพทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ ซึ่งทางด้านนายองค์อาจพฤกษ์พนาเวศผู้อำนวยการอะคาเดมี่สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ได้ร่วมกับนายไกรเกียรติคูณธนทรัพย์หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสุรนารีแบล็คแคท เอฟ ซี และหัวหน้าผู้ฝึกสอนเยาวชนของสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทุกรุ่นได้รับฟังปัญหาในการดำเนินการพัฒนาเยาวชนในช่วงที่ผ่านมาเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาเยาวชนให้ก้าวไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ
ก็เป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการ เซ็น เอ็ม โอ ยู ในส่วนของโรงเรียนราชสีมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะหมดในปีหน้านี้แล้ว แล้วก็ วางแผนในเรื่องปีหน้าด้วยว่าจะยังไง รวมไปถึงการแข่งขันยูธลีกที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี ว่าจะมีโครงสร้างการแข่งขันแบบไหน เพื่อที่จะวางแผนทุกรุ่นในการแข่งขันครับ ก็เข้มข้นขึ้นมาเนื่องจากว่า เด็กๆรุ่นก่อนๆไปเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นนักเตะอาชีพด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เด็กๆที่รุ่นใหม่ที่ตามขึ้นมาก็พยายามกระตุ้นเพื่อที่จะให้สร้างช้างเผือก หรือสร้างนักเตะสู่ทีมชุดใหญ่ มีประดับทุกๆปี แล้วก็รวมไปถึงกับการสานกับทีมแบ็คแคทด้วยส่วนหนึ่ง เนื่องจากว่านักเตะที่ เติบโตขึ้นมาเนี่ย ยังไม่มีเวทีในการแข่งขัน เราพยายามที่จะ ให้โค้ชจะเป็นโค้ชท็อปหรือเป็นโค้ชโจเนี่ย มา มาดูเด็กที่จะสร้างขึ้นไป หรือจะเข้าไป ปลูก เพื่อที่จะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง หรือว่าเป็นนักเตะที่ประดับในวงการนักบอลโคราชครับผม
ก่อนหน้านี้มีน้องๆที่เกิดจาก Academy แล้วก้าวไปสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ไปเก็บตัวแล้วก็มีโอกาสได้ลงสนามกับพี่โจด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ผม ดีใจนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อสมัยก่อนผมเคยดูฟุตบอลถ่ายทอดหลายๆแมตช์เนี่ย เห็นว่ามีโอ้อันนี้นักเตะเด็กๆนะครับ ยู สิบเก้า ยู สิบแปด อะไรเงี้ย เป็นนักเตะจากเมืองทองจากบุรีรัมย์เนี่ย อยากได้เป็นนักเตะของสวาทแคทหรือแบ็คแคท วันนี้เห็นแล้วครับ เห็นนักเตะของโคราชได้เข้าไปเป็นทีมชาติ ได้ไปเป็นนักเตะสโมสร ในอาชีพหลายๆคนสร้างขึ้นมาจากเด็กโคราชจริงๆ ซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นทางสว่างของสำหรับเด็กๆเลยนะครับเลยอยากให้เด็กๆเนี่ย มุ่งมั่นกันแล้วก็มาเป็นนักเตะของโคราชกันครับ
สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากไปถึงน้องๆรวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันบอลในระดับเยาวชนครับ
ก็อยากฝากเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ เนื่องจากว่า เรียกว่า มีโอกาสแล้วนะครับ เรียกว่าโอกาสของของโคราชเนี่ยมีทั้งสวาทแคทและแบล็คแคทเนี่ยผู้ปกครองที่เห็นว่าเด็กของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีอะไรหลายอย่างเนี่ย สนับสนุนกันมาเต็มที่เนี่ยนี่คือทางที่เรามาถูกทางแล้ว ก็สนับสนุนกันต่อไปอดทนให้เด็กๆฝึกอดทนแล้วก็ขยัน นะครับ โอกาสที่มาเนี่ยคุณใกล้ๆมาแล้ว ฝึกซ้อมแล้วก็ทำการแข่งขันแล้วเดี๋ยวโอกาสจะเป็นของเราครับ
โดยในที่ประชุมค่ะก็ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานร่วมกัน ระหว่างหัวหน้าผู้ฝึกสอนในแต่ละรุ่น ที่จะต้องทำงานร่วมกันกับโค้ชของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เนื่องจากได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟซี และโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ในการร่วมกันพัฒนานักเรียนไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตค่ะ